เจ็ด ข้อควรรู้ก่อนซื้อเครื่องฉีด พี ยู โฟม เป็นสิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเครื่องฉีดโฟม จะได้เครื่องที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับงาน คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่เราลงทุนไป หนึ่ง ต้องรู้ว่าเราจะเอาไปฉีดงานอะไร จะเอาไปฉีดงานสเปรย์ จะไปฉีดในช่องว่าง หรือจะไปฉีดในโม สอง ต้องรู้ปริมาณงานที่เราจะนำไปฉีดว่ามีมากน้อยเพียงใด เช่น ถ้าไปฉีดงานสเปรย์ เราจะรับงานอยู่กี่ตารางเมตร เรามีเวลาทำงานกี่วัน ถ้าเป็นการฉีดเข้าโม เราจะต้องฉีดปริมาณน้ำยาเท่าไหร่ต่อการฉีดหนึ่งครั้ง ต้องหาเครื่องที่มี output รองรับความต้องการของเราได้ สาม ต้องเข้าใจในน้ำยาที่เราจะนำมาใช้ ต้องใช้ให้เหมาะกับงาน เช่นถ้าเป็นงานสเปรย์ ก็ต้องเป็นโฟมแบบที่ฟูเร็วมากๆ ถ้าเป็นงาน injection ก็ต้องเป็นโฟมที่ฟูช้า มีเวลาไหลไปตามโม และเมื่อเราฉีดปริมาณเพียงพอ ก็จะขยายตัวได้เต็มโม และสเปคของโฟม ไม่ว่าจะเป็น clean time หรือความหนาแน่นของเนื้อโฟม อัตราส่วนที่ใช้ เป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะต้องมาปรับตั้งเครื่องให้เหมาะสมกับน้ำยา จึงจะได้เนื้อโฟมที่มีคุณภาพที่สุด สี่ ความพร้อมของอะไหล่ เมื่อเครื่องเสีย เราต้องมีอะไหล่ซ่อม เพื่อให้เครื่องพร้อมใช้งาน ต้องพิจารณาว่าอะไหล่มีพร้อมสต็อกอยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่า หรือต้องรอจากต่างประเทศ และถ้ารอใช้เวลานานเท่าไหร่ ราคาเหมาะสมไหม แพงจนเป็นการเพิ่มต้นทุนหรือเปล่า ห้า เมื่อซื้อเครื่องฉีด พี ยู โฟมไปแล้ว จำเป็นจะต้องมีช่างดูแลเครื่องประจำ ไม่ใช่ใครๆก็มาทำได้ ไม่ใช่แค่เสียบปลั๊กแล้วฉีด เพราะช่างต้องเข้าใจระบบการทำงานของเครื่อง เข้าใจน้ำยา และการบำรุงรักษา ไม่ว่าจะเป็นการล้างหัวฉีด หรือการวนน้ำยา ไม่ให้น้ำยาแข็งตัว หก บริการหลังการขาย เมื่อเราซื้อเครื่องมาแล้ว เราอาจจะยังไม่เข้าใจการทำงาน หรือเครื่องอาจมีปัญหา จะมีทีมงานที่ช่วยเราแก้ไขหรือเปล่า และเมื่อเครื่องเสียจริงๆ จะมีทีมช่างเข้ามาบริการให้เราหรือไม่ และเมื่อเราซื้อเครื่องแล้วหลังการส่งมอบ ควรมีการอบรมให้เราใช้งานตัวเครื่องได้อย่างถูกต้อง เจ็ด การเตรียมพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือ เช่นปั๊มลม เราต้องเตรียมสายลม และขนาดของปั๊มลม ก็ต้องรองรับกับเครื่องนั้นๆ เพื่อให้มีลมเพียงพอกับการใช้งาน และต้องเตรียมเครื่องมือสำหรับถอดประกอบทั้งตัวเครื่องและหัวฉีด ถ้าเป็นในโรงงานจะต้องพิจารณาการวางตัวเครื่องให้เหมาะสม และเตรียมปริมาณไฟ และปลั๊กไฟให้เหมาะกับเครื่อง เตรียมชุดและอุปกรณ์ safety เช่นแว่น safety หน้ากากกันเคมี ถุงมือ ส่วนชุดจะใช้แบบกันเคมี หรือแบบธรรมดาที่ระบายอากาศได้ดีก็ได้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ที่กำลังหาซื้อเครื่อง เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้น ประกอบการพิจารณาซื้อเครื่องต่อไป ถ้ายังมีข้อสงสัย และอยากสอบถามเพิ่มเติม เรายินดีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ